สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เต้ยลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เต้ยลาตอนประมาณตีสองนะคะพี่น้อง
ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยสวัสดิภาพทุกเส้นทางขอบคุณทุกความทุกแห่งใจที่มอบให้กับสาวน้อยลำเพลิน
มาแล้วลงมาแล้ว
show โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อโชคดีสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วนางเอกน้อยมาแล้วนางเอกน้อย <laughs> สวัสดีค่ะนางเอกน้อยโอ้ยสุดแดงสุดเหลืองยางน้ำก้นกันคืองามแต่
บอ
มาสีดีแต่วะ
สีแบบคนละสี
เอ๊ะเฮ็ดน่ะ
วันนี้เร็วค่ะ
เฮ็ดน่ะ
วันนี้เสร็จเร็ว
อีหยังคือเฮ็ดจังซั่นสุดฟ้าก็มาพุ่นน่ะข้างหลังนั่น
นั่งเงียกนั่งเงียกเฮ้ยทำไมสะโพกแน่นจัง
นางเงือกบ่
อุ้ย
เอ้ยน่ะ
สุดแดงอ่ะสุดแดงสุดแดง
สุดแดงสุดแดงสุดขาวก็มาบาดเนี่ยเออเออโอ้เออเออหมุนเออเออโอ้
สุดแดง
สวัสดีค่ะ
ยหางตีหนาตัวเนาะ แม
สัม่ภาษณ์คอยบอกเขามีมาไล่เด้
อันอัน
โอ้
เอ้ย
ย
สัมภาษณ์คอยบอกสัมภาษณ์แดน
มาไล่คือปังแท้เนาะ
อีเถอก็มีมาเลยเดี๋ยวปอม
สัมภาษณ์แดนเซอร์ดังไหมนี่
แดนเซอร์คนดังบ่นี่
นี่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 โฟกัสโฟกัสอันนี้นี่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 
สวยมากเลย ใส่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 ดู
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ไหนเบิ่งไหนเบิ่ง
ใส่
มาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้
โอ
เพลงอันนี้พี่จอน้จากนางเอกต้นหลิวแน
แดนเซอร์ นางเอ่กสาวที่เต้นขาจนเป็นตะคริว
เอา
ขอบคุณนางเอกสาวที่เต้นขาจนเป็นตะคริวนะคะ
มา เออเออมื้อนี้วันของพี่จอนวันเกิดพี่จอน
มาทำหน้าลิงให้เขาดูก่อน
โอ้ย
พี่น้องมากลาย
แต่ประเดี๋ยวมันก็ยังว่าเป็นต้นงอ
มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะก็
คงอยู่ เพิ่นหมานเพิ่นหมาน
ขอบคุณวันนี้มีมีอ่ารวมน้ำใจ อันดับแรกคือรวมน้ำใจก่อนรวมน้ำใจจากบ้านนักน้องฮักเพงนะคะ
เออ จากแม่เอมี่เออ
ขอบคุณสุขุสุขคนนะพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้แม่ศิริลักษณ์นะคะ
เออ
แล้วก็ ที่ขับอะไรกับแม่อิมมี่เนาะประจำเนาะเอมี่ของเฮาเนาะค่ะ
จ้ะ แม่น
ก็จะมีอันนี้แม่ติ๋มนะคะ อันนี้น้องต้นหลิวนะคะ แล้วก็พ่อหน่องระยองนะคะแล้ว
เออ เอ้ยหมานหมานหมาน
พ่อหน่องระยองใครอีกหรือเปล่าเบิร์ดระบอเอาเบิร์ดระบอ
แม่มีหลายแท้
เบิร์ดละตี
บ่แม่นเฮียบ่บ่เน้นๆๆเออนั่นๆๆๆ
มันเฮียบอกหรือจังได พ่อหน่องระยองนะคะ แล้วก็มี
ป๊าด
อันนี้นะคะ อันนี้บ้านอันนี้น้องฮักแพง
น้องเพลงอุ๊ย
น้องแพงก็ให้พี่น้องนี่นี่เออ
น้องเพลงเอื้อยของขวัญพี่จอนอื้อแม่นของไผล่ะ
เออ โอ๊ยตายแล้วล้นอีหลี
ของผู้ใดล่ะเฮียหั่น
แล้วก็แม่คณารักนะคะ
แม่คณารักป๊าด
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาลัยนะคะ มาลัยอัน Happy Birthday พี่จอนพี่น้อง
เออ วันของพี่จอน
ให้ได้มัดให้ได้มัดอันหลายสำใดแกขอได้คืนลอยเท่าพันเท่า และที่สำคัญมีคนหมานไหมเมื่อวานน่ะ บอกบุญแล้วนะนี่
เออเออมีคนถูกเลขยังวะ
เขาอุตส่าห์บอกเด้ว่าว่าบอกเด้บอกว่านี่แม่นบอกล่ะ
เออ
อุ้ยตายแล้ว
แม่
นางเอกต้นหลิวล่วง
แม่นผู้ใดล่วงนี่ผู้ใดเฮ็ดล่วง
นางเอกต้นหลิวล่วงวะนี่เมคนนางเอกต้นหลิวล่วงมาหันน่ะ
โอ๊ย ตายแล้วเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดเหี้ย
เพิ่นเอามาให้เฮาก่อนนี่นี่วันเกิดเพิ่นมาเจียวคืนพี่น้องนี่
เออ
เพิ่นให้เฮาสามร้อยวันเกิดเพิ่นเอาคืนเท่าไหร่สามร้อยเศร้าเนาะ
วันที่สิบแปดวันเกิดต้นหลิวตัว ต่อ สะ
เพื่อนเพื่อนในห้องสามร้อยแต่ว่าวันเกิดวันเกิดเพื่อนขึ้นสามร้อยซาวกับไรสี่สิบบาทเรามาฝากเอาไว้
เออ ต้องต้องเพิ่มดอกเบี้ยมา
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ
ไป ไปค่ะพักผ่อนกับพี่จอโอ้
ขอบคุณค่ะ
happy happy หลายๆมันหมานปังๆไปหนาไปนางเอกปอมแปมเฮามาเลยมื้อนี้ล้นคอคือกันพี่น้อง สุดยอดเลยพุ่นๆๆๆเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งน้องแพงลงมาแล้วพี่น้องพุ่นๆๆบ่าวติ๊กติดตามอยู่แม่มาลัยอั่นรูปหัวใจจากพ่อเติงเดินเลยครับ โอ้ยผู้บ่าวกล้องเฮา
คู่นี้คู่นี้กำลังดี
เออ
คู่นี้กำลังกำลังดูดีนะครับ
อ้าย
ดีนะครับ
ผู้บ่าวกล้อง เอออ้าย
เอากำปั้นชนกันหน่อยกำปั้นชนกันหน่อยเร็ว
อ้ายเอ้ย
กำปั้นชนกันหน่อย
โอ้ยมามาบังข่อยเบิดคักแท้
เอาเตี้ยโอ้ย
เออเอาเอาเกี่ยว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 
อ่าฟอนเกี่ยวกันแล้วพี่น้องเอ้ยคือคือตัวไหนเอามารับสิ่งไหนตัวนี้สัว
เออเอาเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเออ เออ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  ลำในหลอกลำในหลอก
เอาเด้อละฮานีละพ่อเอาเด้อละฮานีละแม่อ่อนละสันเดคุณลูก
เชอะเฮ้ย
เอาฮะนี่
ป้าอ่ะ
เอาฮานี่ฟังเด้อสาวฟังเด้อหล่ะอย่าด่วนลืมตัวอย่าฟ้าโสอย่าฟ้าเสียละผู้เป็นเด็กจริงเกิดปีนี้เฮาควรใจจันยามันทอมันละหยาดถูกต้องเด้อหล่ะจะห้ามประมาณนี้แหละครับ
เออ
เอามาแล้วไปยังมาลำกลับบ่
บอมี <laughs> น้ำมาเป็นค่ะ
ลำบ่เป็นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันแม่นรูปบักอันอิหยังก็คือจั่ง
บักแอปเปิ้ล
บ่แม่นบอกแอปเปิล
พ่อถ้ารู้ทำไมนะแทงได้ปะเอามานี่
คือบอกกันสตรอเบอรี่แหมเออ คือบอกสตรอเบอรี่รูปหัวใจจากพ่อเติงในหั้นเอ้ยเป็นเป็นทุกอย่างให้ลูกสาวโอ๊ยบ่ได้มีสองพวงซ้อนกัน
หนึ่งสองสาม
เออพู้นน่ะพู้นน่ะ
สวัสดีครับผม
เอ้ยท่าตากล้องบ่ธรรมดาพี่น้องเบิ่งท่ายืน เอ้ย สุดยอดสุดยอดเลย เออๆๆจัดแสงจัดแสง มามามาเออ มาลัยโอ๊ยโอ๊ยกดผิดมาซูมคักซูมแหน่แท้
น้องฮักแพงน้องฮักแพงน้องฮักแพงครับช่องใหญ่มาแล้วครับ อยู่กับผมมาแล้วครับติ๊กเสนอ
แม่ม ส่องใหญ่ส่องใหญ่ส่องใหญ่มา โอ๊ยมื้อนี้ใส่ชุดอั่น
ถามยังถามน้องฮักแพงหรือยัง
ราตรีตัวนี้ ใส่ชุดราตรีขึ้นเต้ยลา
เป็นยังไงบ้าง ลงไปพรุ่งนี้ เต็มที่ไหมเต็มที่ไหมลูก
อืม
เต็มที่นะ
เอ้ยพี่น้องฝากไปเบิ่งช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์เราแหน่เด้อพี่น้องค่ะพู้นน่ะ
แล้วก็ ปังปังๆวันนี้น้องกระแพง
คุณหนูอามมาไทย
ครับผม
หนูมีคนแนะนำ
อ่า
เออ แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยจั่งใดก็เฮ็ดเป็นแท้ล่ะเนี่ยเพิ่นอยากฟ้าวไปเปลี่ยนอั่นชุด
ว้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออถอดถอดติดหัวติดหัวหัวสูง เออ
แล้ว
ไปบัดนี้เปลี่ยนชุด
เขาก็ไปเปลี่ยนผ้ากันนะ
ครับผม ส่งส่งกล้องไปที่บอยเบิกบาน
อันนี้ช่องเจ้า
สร้างเฮ็ดเป็นแท้
อันนี้ช่องใหญ่
อาจจะตอบตรงนั้น
ขออนุญาตบอกกับช่องใหญ่นะคะ
อ่ากระแสเจ้าแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ พี่น้องเอ่อพี่น้องเริ่มให้ให้ความนิยมสมพรแล้ว แต่ว่า
ผมบ่ลมถึง
บ่ค่อยมีแรงพี่น้องมื้อนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ พี่น้องเว้าตรงๆว่ามาอยู่สาวน้อยเรานี่ FC เพิ่นพลังบวก ส่งกำลังใจ เวลานำเบิ่งตลอดเดะบ่ว่าสิเป็นช่องใดเอาคลิปแสดงสดตลกลงอิหยังซี้ผมก็สิมักไปอ่านคอมเมนต์
โอ้ยสูงคักโพด
ไปอ่านคอมเมนต์ว่า feedback หรือเป็นยังไง พี่น้องให้กำลังใจตลอดมีแต่คนย้องคนชม
เอา
มันมันคือพลังบวกครับ
มีสโลแกนอันนึงบ่แม่นติอะไรนะความสุขเป็นของท่านนี่แหมอะไร
สโลแกน
เออ
เออเอาสโลแกน
เอา
เอาสโลแกน
นี่แหละก็
สโลแกนอะไรบ้าง
นี้เอา
ย่านช่อง
เนี่ยสโลแกน
สโลแกน
ปลิวอะ
อะไรบ้างเนี่ย
เอาว่าไว้ฟังแหน่
สโลแกนมือเปิดวงตัวนี้
เออแม่นเอา
ผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ
อ่า
สืบสานวัฒนธรรมประจำภาค ความสุขเป็นของท่าน ผลงานเป็นของเรา
เออ
ส่วนเงินเป็นของโจค่ะ
เอ้ยนี่
เป็นของคนบ่มีกระแส
ฮะ
คนบ่มีกระแส
พ่อใหญ่โจบ่
อืมบ่มีกระแส
เดะ
คันพ่อใหญ่โจบ่มีกระแสมึงสิเหลือบ่เนี่ย
โอ้
บ่มีกระแสทองเงาะซุมื้อนี้
ย เอา บาดนี้พี่น้อง
ไม่หายเดี๋ยวปีหาไม่เดี๋ยวนี้
อีกแล้ว
ไม่เสียผู้ใดถือไม่
ผู้ใดลักเอาไม้ไปเฮ็ดหยังเอา
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีก
แต่ว่าเขาเอาไม้ไปเฮ็ดหยังเอา
อีหลีนั่นแหล้ว
เนี่ยบ่เฮ็ดจริงเหรอเอาไม้ไปเฮ็ดหยัง
ใครกินไหม
โอ้บ่ทันได้ร้องเพลงจักเพลงอยู่มื้อนี้
เอาบ่
เอาขอบคุณพี่บอยครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
พี่บอยเบิก
ับ
พี่บอยครับ
บ่ค่อยมีแห้งพี่น้อง
ทำไมต้องบอยเบิกบานเอาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำ EP พิเศษ
เออยี่สิบ
เออ เอาไปเบิ่งต่อช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อไปไปไปติดตามให้เพิ่นแหน่
โอ้ยหมิวรัชดาพร
โอ้หาเห็นแล้วบัดนี้ไหมอะ
เจอแล้วครับ เจอแล้ว
หักค่าตัว
ค่าตัว
หมิวรัชดาพรหักค่าตัว
รักรักรักไหมบอก
รักไม่ไปไว้พร้อมปฏิโทปฏิโท
เออ นั่นสูดแล้วสูดแล้ว
นี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศเวลา
เอ้ยพี่น้องค่ะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปนะคะชมคลิปแล้วแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยด้วยคำสุภาพนะคะพี่น้องค่ะโอ้เอาพระเอกสู้เด้อพระเอก <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ